มาไว้เกิด <laughs> เก้าพันอ่ะ
กิโลกิโลมีกิโล
เก้าพันอ่ะ
มีเก้าพัน
อ่าเก้าพัน
ได้มันอีก ให้อีกห้าสิบโลมั้ง
อืมมาจัดไปพร้อมไหม
เอาเลย
ปูม <coughs> มงกูกดนะ
อ่า
น่านไปเลยมึง
เอื้อ เอื้อ
<laughs> พ่อมึงตาย <laughs> อ่าต่อไป พันหก มันนี่หกโลที่หกโลที่เจ็ดสิบมั้งมั้งดูดิ เฮ้ย น่านไปไกลๆไป
อ่า
เอออย่างน้อยก็ดีอย่างน้อยก็ดีโลที่เจ็ดสิบ
โลที่เท่าไหร่นี่โลที่เท่าไหร่ โลที่เท่าไหร่
อ่าเนี่ยโลที่แปดสิบละมา
อ่า
มังนะมังมัง
พันตี
มังนะ อาจจะ
กลัวไม่ว่ะ ไอ้ขี้เกลือน
<laughs> พ่อมึงไง
โคตรเกลือน
เฮ้ยนี่อาจจะของจริง
ว่ารุนเลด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 
อาจจะของจริงอ่ะจุดของจริงก็ได้อ่าเนี่ยเห็นไหม
รุนเลด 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 รุนเลดรุนเลด
เฮ้ยเป็นไงไอ้ควาย
รุนเลด ไอ้เหี้ยไม่
ไม่หลุดเว้ยกูบอกไม่หลุดอ่ะอีเฮ้ยโคตรดีอ่ะ
ชี้
ของโคตรดีอ่ะ เนี่ยกูได้ไปละ ไหนวะ
นะดูดิดูดิ